พี่เล่นละครอีกไหมพี่ไม่เล่นละครแล้วค่ะเพราะว่าพี่เล่นมา4ปีแล้วพี่ก็ทำการแสดงมา4ปีแล้วพี่ก็ค่อนข้างเหนื่อยมากพี่สาวขอพักจริงๆ
เรียกได้ว่าตอนนี้ค่ะเธอกำลังโด่งดังเลยค่ะสำหรับทางด้านน้องเบส คำสิงห์ค่ะลูกสาวของคุณสมรัก คำสิงห์แล้วก็แม่อ้อยสวนีที่ตอนนี้น้องเบสได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัวไปแล้วค่ะมีผลงานละครหลายเรื่องค่ะทั้งตำผีบอกนางฟ้ากรรมกรซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรตติ้งดีมากๆโดยเฉพาะนางฟ้ากรรมกรที่เพิ่งจบไปและเป็นที่ทราบกันดีว่าน้องเบสค่ะโด่งดังมาจากการทำยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์ก่อนจะผันตัวมาเป็นดาราหรือว่านักแสดงค่ะซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านน้องเบสเนี่ยได้ออกมาไลฟ์สดตอบคำถามแฟนคลับค่ะที่เข้ามาถามกับน้องว่าจะรับละครอีกไหมโดยน้องเบสค่ะบอกว่าพี่ไม่เล่นละครแล้วเพราะเล่นมา4ปีเยอะแล้วตัวเขาก่อนหน้านี้เป็นอินฟูที่ผันมาเป็นนักแสดงและทำการแสดงมา4ปีแล้วค่อนข้างเหนื่อยเลยจะกลับมาเป็นอินฟูแต่ให้พ่อไปเล่นแทนได้นะพ่อรับงานแต่ว่าเบสขอพักก่อนเพราะว่าเหนื่อยมากจริงๆและสาวเบสค่ะยังบอกอีกว่าเวลาที่เธอรับงานแสดงเนี่ยจะมีการรับงานแบบ2คิวก็คือคิวที่1ก็คือจะเป็นการถ่ายวันจันทร์วันอังคารวันพุธแล้วก็วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ซึ่งเธอบอกว่าเธอลองทำมาทั้ง2แบบแล้วไม่ว่าจะเลือกคิวที่1หรือคิวที่2และเคยทดลองทำงานทั้ง7วันเลยด้วยซึ่งมันทำให้เธอเนี่ยรู้สึกว่าเหนื่อยเกินไปและอีกหนึ่งอย่างก็เหมือนกับว่าพอไปเล่นละครค่ะสาวเบสเนี่ยก็บอกว่าการทำ YouTube ของเธอเนี่ยมันน้อยลงไปมัน drop ลงเพราะว่าไม่มีเวลาทำก็เลยจะกลับมาเป็นอินฟูเหมือนเดิมก่อนที่น้องเบสค่ะจะปิดท้ายว่าเรื่องหลักๆเนี่ยคือเรื่องเงินค่ะที่ทำให้พักงานละครและจะกลับมาเป็นอินฟูเพราะว่าเงินของการเป็นอินฟูค่ะมันได้ง่ายแล้วก็ได้เยอะกว่านั่นเองค่ะ
พี่เล่นละครอีกไหมพี่ไม่เล่นละครแล้วค่ะเพราะว่าพี่เล่นมา4ปีแล้ว แล้วพี่คือพี่อ่ะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ไปเป็นนักแสดงแล้วพี่ก็ทำการแสดงมา4ปีแล้วพี่ก็ค่อนข้างเหนื่อยมากพี่ก็เลยจะกลับมาเป็นอินฟูเหมือนเดิม <laughs> ให้พ่อไงพ่อไปเล่นละครสิ ติดต่อพ่อได้นะคะพ่อรับเล่นค่ะแต่ลูกสาวขอพักจริงๆเวลาเล่นละครอ่ะเขาก็จะถ่ายมี2คิวมันจะมีคิวแรกก็คือให้เลือกก็คือจันทร์อังคารพุธคิว2คือพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เราก็ต้องดูว่าเอ้ยเราอยากได้วันไหนซึ่งเบสเคยลองมาทั้งจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เบสเคยลองมาหมดแล้วเบสรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็แล้วแต่มันทำให้การทำงานในโซเชียลของเบสมัน drop ไปเบสก็เลยรู้สึกว่าเบสกลับมาเป็นอินฟูเหมือนเดิมดีกว่าเพราะร่างกายไม่ใช่ร่างกายเพราะชีวิตของมนุษย์เราทุกคนนะคะเราต้องมีตังค์ ชีวิตเราเงินคือปัจจัยหลักนะคะเพราะฉะนั้น เราเป็นอินฟูดีกว่าอย่างนี้
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว